นานๆทีนะ เราก็จะเจอแบบว่าผู้ชายสไตล์ภูมิฐานมา ยังไม่บอกว่าอายุเท่าไหร่นะ แต่ดูทรงก็รู้ว่าเดตวันนี้พรุ่งนี้แต่งได้เลยนะเอาจริง
ใครที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตลองดู
แต่ชีวิตจริงเนี่ย ถ้าเปิดกระสวยออกมาแล้วจะเจอแบบท่านประธานเลยจะดีไหม หนุ่มโสดคนต่อไป
มีหนวด มันจะมีหนวดปะ มันจะมีหนวดมันจะมีหนวด
Just you and me.
ครับ ยินดีฮะยินดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ยินดีได้รู้จักนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีได้รู้จักนะครับ สวัสดีครับ ยินดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีได้รู้จักนะครับ
Logically, it don't make sense to me. I don't see what you see for making me afraid
สวัสดีครับสวัสดีครับ
to call you my lady, making me contemplate, trying to calculate your science state. Tell me why hesitate, why you keeping me at bay? Don't wanna be in the gray.
มันจะบอกว่าแบบโลกแบบ
Baby, I really love your plans, but I need my answer straight.
มันจะสวยนะคะเพลงแบบเนี้ย
Do you want from me?
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
Lately it's been nothing but a
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
mystery.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Curiosity has got me
สวัสดีครับยินดีได้รู้จัก
wondering
สวัสดีครับ
if this'll be alright.
สวัสดีครับ ยินดีรู้จักนะครับ
I want you in my life
สวัสดีครับยินดีรู้จักครับ
more than just a night.
สวัสดีครับ
You got
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Needed some clarity. Too deep now, can't help but picture fantasy. Just you and me.
แม่นึกว่าใครที่ไหนต้อนรับคุณเหว่งเทพลีลาด้วยนะ
ค่ะ โอ๊ย ไม่ใช่คนละคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่แบบดูเป็นคนแรกที่เดินเข้ามาแล้วดูแบบลุกภูมิฐานมากๆ
ในชีวิตจริงเวลาเราจีบสาวเนี่ย
ครับ
โดยมากผู้ชายเราจะกังวลเพื่อนที่มาด้วย
ครับ
ชอบกันซีนบ้างล่ะชอบกักบ้างล่ะคุณกังวลกับเรื่องนี้ไหม
ไม่เลย
แปลว่าเวลาปกติคุณจีบสาวนี่คุณไม่มีปัญหากับเพื่อนของเธอเลย
ผมจีบผู้หญิงไม่เป็น
แต่จะจีบผู้ชายคือเก่งมาก
ไม่เคยจีบผู้หญิงแบบเข้าไปหาแบบนี้
อ๋อก็เลยไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ส่วนมากจะเป็นแบบไปเจอในคลาสหรือกิจกรรมอะไรบางอย่างครับ
อ๋อ
มากกว่า
กิจกรรมที่คือผู้หญิงอยู่รวมกันแล้วจะมีคนเขาบอกว่าชอบแบบไหนคะ
นั่นไม่ใช่คลาสนะอันนี้เป็นคลาสเรียนคลาสสัมมนา
อ๋อ
โอเค
นึกว่า grass
คนละอันกันเอาละหนุ่มโสด
ครับ
ผมว่าตอนนี้พวกเราอยากรู้จักคุณแล้วละครับแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักคุณหน่อยสิครับ
สวัสดีครับชื่อตี๋เบิร์ดนะครับกฤษฎีธรรมาภิวันท์จริงๆผมเป็นคนชอบคนตรงๆครับชอบคนตรงหน้าแถวนี้แหละฮะ
งอยงอย
เฮ้ยเขาบอกจีบผู้หญิงไม่เป็นมันใช่เหรอ
จีบหญิงไม่เป็นจีบหญิงไม่เป็น
หมายถึงว่าไม่
<laughs> จีบบน
นานๆทีนะ เราก็จะเจอแบบว่าผู้ชายสไตล์ภูมิฐานมายังไม่บอกว่าอายุเท่าไหร่นะแต่ดูทรงก็รู้ว่าเดตวันนี้พรุ่งนี้แต่งได้เลยนะเอาจริง
ใครที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตลองดู